ให้มาลูกนี้หนึ่งตรงกลางก๊อฟ ให้ตามช่องพี่อ้วนสวยครับและยิงลูกนี้ปัดไปชนคานโอ้โหจังหวะนี้แม่ถ้าไม่ปัดนี่น่าจะเสียบ คานบนแน่นอนครับ ข้างสนามมีขยับอีกหนึ่งตำแหน่งครับเดอะแท็กซี่ เตะมุมครับบางบอนวิลล่า จังหวะนี้ก๊อฟหยอดมาเสาสองยังมีครับ แล้วดู ไปเล่นมุมธงจังหวะนี้กรรมการบอกว่าเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของทางด้านเดอะแท็กซี่ครับ ลูกนี้สกัดบอลลอยโด่งอยู่แล้วขึ้นหน้ามาที่พี่อ้วนครับบางบอนวิลล่า จะต่อให้หนุ่ยยังได้ครับ ให้มาก๊อฟดูครับจะจ่ายลูกนี้โดนเข้าชาร์จแล้วพี่อ้วนยิงลูกนี้ไม่ตรงตัวพี่น้อยครับ ดูครับเอกวนหาช่องส่งอยู่ครับมาที่อีฟ แต่ตอนนี้เดินทุกคนแล้วบางบอนวิลล่าดูว่าประกบห่างไม่ได้แล้วยิงด้วยซ้ายยังปัดทิ้งออกไปครับ โอ้จังหวะนี้บอลพุ่งมันจะหลุดแล้วแต่มันไปตรงตัวด้านผู้รักษาประตูครับ โอ้ตอนนี้ต้อง rotation กันแล้วครับบางบอนวิลล่า กรรมการยังไม่ให้เล่นครับ ได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับ ยัดมาแล้วจังหวะนี้โดนใส่ ทางผู้เล่นทางด้านเดอะแท็กซี่ออกไปครับ แต่ทุ่มมาปั๊มสวยจังหวะนี้ตรงกลางเก็บบอลลงต่อให้ก๊อฟ สาดโด่งขึ้นมาลูกนี้แม่จับบอลลงไม่อยู่ครับ เดอะแท็กซี่จะขึ้นมาอ้าวแล้วไปสวยครับจังหวะนี้ ยิงเองเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห แม่ปั๊มวันนี้นี่มันแฮตทริก แม่แต่จะบอกว่าแฮตทริกไม่ใช่ครับวันนี้ฮีโร่จริงๆครับของทางด้านบางบอนวิลล่าครับ เฮ้ย วันนี้บางบอนวิลล่าก่อนเกมที่เกมแรกจะเริ่มขึ้นเขาบอกว่าแม่ออกราคามาว่าแทงหนึ่ง ได้15 ต่อ บางบอนวิลล่าจะเก็บ6แต้มวันนี้ตอนนี้นะปัจจุบันนี้มันใกล้เคียงกับที่เราพูดไปแล้ว ตอนนี้นำเดอะแท็กซี่อยู่ถึง 2-0 ครับแต่เกมนี้ห้ามผ่อนเด็ดขาดครับ ดูครับเดอะแท็กซี่ตอนนี้แม่ต้องการประตูตีไข่แตกอย่างยิ่งครับ พุ่งมาตรงกลางแล้ว โอ้โหลูกนี้ประกบพลาดครับจังหวะนี้ประกบมาปล่อยโล่งๆลูกนี้โหม่งเสียบเสาไกลเลยครับ ไล่ตาม มาเป็น1-2แล้วครับเดอะแท็กซี่ แม่ประตูตีไข่แตกมาแล้วครับเดอะแท็กซี่ดูครับบางบอนวิลล่า แม่สกอร์ยังนำอยู่ครับ ต้องรักษาสกอร์นี้ไว้ครับ แม่กว่าจะได้มาแต่ละประตูไม่ใช่เรื่องง่ายครับ และที่สำคัญวันนี้ปั๊มทำถึง2ประตูครับ เกมแรกชนะมาแล้วครับดูเกมนี้ครับ เตะอาดลูกนี้ติดบล็อกอีทออกหลังครับ ทางสนาม โยงยาวขึ้นมาลูกนี้แม่นครับพี่อ้วนเก็บบอลลงแม่ไม่ค่อยดีครับ ยังเป็นบอลของเดอะแท็กซี่ครับ แต่ตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วครับบางบอนวิลล่าดูครับเดอะแท็กซี่ตอนนี้มาเป็นชุดแล้วครับ ให้ลูกนี้ยังติดแล้วดูครับเอกยิงยัดลูกนี้แม่บอลเนี่ยครับไปช้อนใต้ลูกครับ ทางสนามน่าจะมีการขยับอีกหนึ่งตำแหน่งครับเป็นทางด้านบางบอนวิลล่าครับเอาพี่อ้วนออกครับลาพี่อาลงไปเก็บบอลครับแดนหน้า เฮ้ยจริงเหรอ เขามีนะโควต้าเขาอ่ะ โอ้ตอนนี้เดอะแท็กซี่ดูครับตามอยู่1ลูกครับเข้าสู่ช่วง5 นาทีหาหรือโหดครับ แล้วยิงลูกนี้ โอ้โห ดูครับไปปล่อยให้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ตีเสมอเป็น2-2แล้วครับ หลังจากตามอยู่2 ประตูแล้วตอนนี้ไปปล่อยให้ยิงด้วยซ้ายแม่ลูกนี้ประกบห่างกันนิดเดียวเองครับ แต่ต้องรวบรวมสมาธิกลับมาบางบอนวิลล่า ตอนนี้ยังแค่เสมอครับ ยังไม่ถึงกับโดนนำครับต้องแหมสมาธิห้ามหลุดเด็ดขาดครับบางบอนวิลล่า 3 นาทีเศษๆครับดูว่าเวลาที่เหลือจังหวะนี้เตะทีเดียวทิ้งไปเลยครับอ้าวแล้วแม่ เล่นหวาดเสียวผู้สาวตูพี่น้อย The taxi อีท แต่ตอนนี้ถอยตัวเองไปเล่นเป็นกองหลังแล้วอีท กอล์ฟให้ปั๊มไม่ดีครับจังหวะนี้ต้องช่วยกันไล่แล้วบางบอนวิลล่าจะยืนเฉยๆไม่ได้แล้ว ตรงกลางอีทวนหาช่องอยู่แล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ไม่ตรงอีกครับ จะเปลี่ยนเอาอีทออกครับเอาเอกกลับลงมาครับทางด้าน The taxi เช่นเดียวกับทางด้านบางบอนวิลล่าครับ สกอร์เสมอกันอยู่ที่2-2ครับแม่ บางบอนวิลล่านำก่อนถึง2-0ครับเกมนี้ กอล์ฟออกมาทางซ้ายสวยครับ แล้วให้ทางขวามีพื้นที่ครับปั๊มยิงลูกนี้แม่ยังมาบล็อกไว้ได้ครับ The taxi เตะมุมจังหวะนี้โยนมาเสาสองยังมงบอลลอยอยู่แล้วจังหวะนี้มงซ้ำอีกทีหนึ่งเอกไปเก็บบอลมาได้ครับ โอ้จังหวะนี้ดูครับมาทางซ้ายพี่ภาคให้ตั้ม ไม่ยาวไปนิดนึงปั๊มยังไปขโมยบอลมาได้ครับจังหวะนี้ช้าอีกครับ โอ้โห ยังยก ให้ได้ฟาวครับแม่แล้วเล่นเร็วครับปั๊ม ยิงลูกนี้ฉลับนิดนึงไปตรงตัวผู้รักษาประตูอีกครับ เอ้าแล้วจะดูครับยังได้ครับ The taxi แก้ไขมาดีครับ กระดกหลบตั้มสวยครับจังหวะนี้จะไถไปยังโดนคุมติดเลยครับ ตรงกลางออกมาให้ทางขวาเอกยังทันครับดูครับจังหวะนี้เอกจะ โอ้แล้วดู โยนขึ้นหน้ามาก็ไม่มีเพื่อนแล้วพี่อาถางออกมาทางด้านริมเส้นครับ จังหวะนี้แม่ดูครับ ฟรีคิกจังหวะนี้มาดูครับพี่พาด โยนขึ้นหน้ามายังมงทิ้งออกมาได้ครับปั๊มตามไปเก็บลูกนี้พยายามกระดกเร็วพี่อายังไงครับโดนเตะสาดขึ้นมาอีกครับ รถจังหวะนี้แม่ทำบอลหลุดออกไปเองครับเดอะแท็กซี่ แต่เวลาเหลือไม่ถึงนาทีแล้วไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ครึ่งเวลาหลังทดแค่1 นาทีครับ แต่ตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วครับบางบอนวิลล่า สกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่2-2ครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ จะเปิดขึ้นหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับบางบอนวิลล่าโยนยาวเลยจังหวะนี้ ตามมงให้เอกยังได้ครับเอก ยังไม่ยิงครับหลบมาแล้วจะให้ลูกนี้ดูครับยังไปขโมยบอลมาได้ให้มาตรงกลางปั๊ม แล้วไม่ฟาวด้วยครับจังหวะนี้ยังมาติดบล็อกครับมาช่วยบล็อกไปได้ครับ ได้เป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าครับเดอะแท็กซี่เล่นเร็วลูกนี้ ไม่ได้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นนะเดอะแท็กซี่ กรรมการเป่าว่าให้เล่นใหม่ครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วตอนนี้ ให้มาปั๊ม แล้วจ่ายต่อสวยแล้วจังหวะนี้มาทางขวา เข้าที่บอลนะจังหวะนี้ยังได้ครับเดอะแท็กซี่ให้ตรงกลางตั้ม แล้วดูครับเจอก๊อฟ เอก เมื่อจังหวะนี้แรงไปนิดนึงครับทำบอลหลุดออกไปเองครับเดอะแท็กซี่โอ้โห อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วเป็นลูกทุ่มของบางบอนวิลล่าครับ โอ้โหแล้วเสมอกันไปสุดมันครับ2-2เจอทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับเกมคู่สุดท้ายของเราวันนี้ครับเสมอกันไปสุดมันครับ2-2ครับเป็นการนำไปก่อนถึง2ประตูของทางด้านบางบอนวิลล่าครับแต่เดอะแท็กซี่ครับนี่ครับเป็นทีมนักสู้จริงๆครับตามตีเสมอเป็น2-2ครับ จบเกมเลยแบ่งแต้มกันไปคนละแต้มครับวันนี้แม่ทำไม่สำเร็จครับบางบอนวิลล่าประกาศไว้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับจะเก็บ6แต้มวันนี้ทำได้แค่4ครับถือว่าประสบความสำเร็จครับ เนี่ยต้องขอขอบคุณครับทั้งสองทีมทั้งบางบอนวิลล่าแล้วก็เดอะแท็กซี่ครับวันนี้เนี่ยสู้กันไปสุดมาครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่สุดท้ายของเราวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณสปิริตทั้งสองทีมครับหนักเบากันในเกมครับ จบเกมก็ขอโทษขอโพยกันครับเป็นพี่เป็นน้องกันครับ <laughs> บางบอนวิลล่า ต้องบอกว่านำไปถึง2ประตู